สวัสดีครับพบกับ POPPED อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาจัดอันดับนะครับในตำแหน่งแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับ ก็ จัดอันดับอยู่ที่ประมาณ 4-5 อันดับแล้วกันนั่นเองครับนะซึ่งเราจะมาเริ่มในส่วนของ LB ก่อนเลยแล้วกันนั่นเองนะครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
โดยในตำแหน่ง LB นะครับเอามาที่แค่ 4 อันดับเท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้า 5 อันดับแบบเยอะมากนะครับอ่ะอันดับ5เนี่ยพี่เล่าให้ฟังก่อนแล้วกันนะ อันดับ 5 มีเปอร์ตี112 นะครับ อันดับ 5 มีฟิลิปลาม 114 ดาวนะครับ อันดับ 5 มียูโรกี้ครับ112 ใช่ปะหรือ 111 นะตัวใหม่ครับตัวใหม่ครับ แล้วก็เบอร์ลากี้เหรออ่านว่าไงไม่รู้นะ แล้วก็นูโน่เบนเดส109ครับอันนี้คืออันดับ 5 นะครับ แต่ว่าเราจะมาเริ่มจากอันดับ 4 นั่นเองนะครับนะซึ่งอันดับ 4 นะครับก็มี อันดับ 4 ร่วมนะครับ 2 คนนะครับคนแรกอันดับ 4 คนแรกก็คืออัลฟองโซเดวีครับร่างนี้นะร่างนี้นะครับร่างนี้จะถูกกว่านะครับอัลฟองโซเดวีร่างนี้นะครับก็เป็นร่างที่แบบออกมานานแล้วเหมือนกันครับ TOTS นั่นเองครับซึ่งก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะครับหนึ่งก็คือมีความ speed ที่ดีครับ speed ที่ดีนะครับแล้วก็ราคาก็ไม่ถือว่าแพงมากนะครับเป็นตัว part เลยนะตัวนี้เป็นตัว part เลยนะครับแต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็พอ เวลามันผ่านมาเนิ่นนานครับตัว part ตัวนี้ก็จาก 30 ล้านก็เป็น 100 ล้านแล้วนั่นเองนะครับนะในเรื่องของคุณสมบัติของเขานะครับก็สูง 185เซนติเมตรครับเกมรุกสูงเกมรับกลางๆครับคุณสมบัติคือเหนือชั้นแล้วก็เลี้ยงเร็วนั่นเองนะครับ skill ของเขาก็เป็นสมดุลนั่นเองครับมีผู้ใช้เดวี่นะครับอยู่ที่ 4 ทีมเลยนั่นเองนะครับอันดับ 4 ร่วมคนที่ 2 นะครับนั่นก็คือคนนี้เลยครับ นี่อเล็กซานโดครับอเล็กซานโดนะครับก็มีผู้ใช้นะครับใน top 100ต้องบอกนิดนึงว่า top 100นี่ครับก็จากที่ดูๆนะมีโปรอยู่ที่โอ้โหเยอะมากเลยนะรอบนี้นะครับที่แบบว่าคัดออกเลยนะ1ใน100เนี่ยคัดออกไปอยู่ที่ประมาณสัก23 ทีมนะครับอ่ะ <laughs> โปรเยอะมากจริงๆซึ่งก็ไม่รู้ว่าคัดออกครบไหมนะแต่ว่าที่ดูๆนี่ก็คือแบบหนึ่งก็คือการเล่นน้อยนะครับไม่กี่ร้อยเกมนะครับแล้วขึ้นไปแบบที่แบบ แต่ rank สูงๆนะครับ2ก็คือในเรื่องของเลเวลนะครับ เล่นน้อยไม่พอเลเวลน้อยอีกนะครับนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะมีอีกคนหนึ่งนะที่พี่เจออันนั้นก็เลเวลเยอะอยู่นะแล้วก็เล่นเยอะนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไงก็ไม่รู้อ่ะอยู่ๆก็แบบมาใช้โปรอ่ะครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้คัดออกยากนะครับถ้าเราไม่เจอกับตัวเองเนี่ยจะคัดออกยากนะครับซึ่ง ใน 100 คนเนี่ยคัดออกไป 23 คนเนาะก็จะเหลืออยู่ที่ 70 กว่าคนใช่ไหมเราก็เติม 101 ถึง 123 มาแทน ก็ถือว่าอันนั้นก็คือ 1 ใน 100 ตัวจริงอะไรประมาณนี้นะครับนะ โอเค ก็อันดับ 4 คนต่อมาก็เนี่ยครับอเล็กซานโดนี่แหละครับ skill ของเขาก็เป็นในเรื่องของฝีเท้านะครับ มูลค่าณปัจจุบันก็ถือว่าไม่แพงนะ ต่ำสุดแล้วนะครับ 113 นี่ก็นี่คือต่ำสุดแล้วนะครับ ในเรื่องของเท้า 53 เนาะพลังงานก็อยู่ที่ประมาณ 9 เต็ม 10 นะครับ skill move 4 ดาวนะครับ จากจูเวนตุสเนาะในเรื่องของ stat ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ stat ก็ถือว่าไม่เยอะมากนะ speed ก็ถือว่าไม่ได้เยอะอะไรนะครับ ในเรื่องของการส่งบอลก็ถือว่าโอเคนะครับ เปิดบอลดีนะครับเกมรับก็โอเคนะครับ 140 ประมาณนี้ครับ สูง 180เซนติเมตรครับ เกมรุกสูง เกมรับกลางๆครับ คุณสมบัติที่ให้มาก็คือเลี้ยงเร็วนั่นเองครับสำหรับอเล็กซานโดนั่นเองครับ ร่างนี้ก็มีผู้ใช้งานอยู่ที่ 4 ทีมเช่นกันนั่นเองครับ เดี๋ยวเราข้ามไปดูตรงนี้นิดนะ ในตำแหน่งของ RB นะครับ อันดับ 4 นะอันนี้คืออันดับ 4 ในฝั่งซ้ายนะ นั่นก็คือคาฟูครับ มีคนใช้คาฟูนะมาเล่นฝั่งซ้ายเนี่ยที่อันดับ 4 เหมือนกันก็คือ 4 ทีมนั่นเองครับนะก็คาฟูร่างนี้ก็เป็นร่างมีทั้งใช้ฟรีนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นฟรีกันนะครับนะซึ่งคาฟูร่างนี้ก็ดีแน่นอนนะครับ ในเรื่องของ skill boost ของคาฟูครับก็จะเป็นฝีเท้าครับจาก AC มิลานนั่นเองครับเท้าเนี่ยคือ 45 ครับพลังงานอยู่ที่ 9 เต็ม 10 skill move 4 ดาวนั่นเองครับในเรื่องของ stat ก็ถือว่าโอเคนะครับ การเปิดบอลก็ถือว่าโอเคนะ เกมรับก็อยู่ที่ 139 ประมาณนี้ครับ สูง 176เซนติเมตรครับ work rate เป็นเกมรุกสูงเกมรับกลางๆ คุณสมบัติที่ให้มาคือยิงไซด์ก้อยนั่นเองครับสำหรับคาฟูร่างนี้ครับ ซึ่งอันนี้คือจากอันดับแบ็กซ้ายนะครับ แต่ว่าคาฟูโดนจับมาเล่นซ้ายที่อันดับ 4 นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรากลับไปดูที่ตำแหน่ง LB เหมือนเดิมฮะ อันดับ 3 ครับ อันดับ 3 มีอันดับ 3 ร่วมเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือโรเบโตคาร์ลอสร่างนี้เลยนะครับ ร่างนี้นี่ต้องบอกเลยนะว่าถ้าไม่สุ่มได้ก็ซื้อเอานะครับ ก็ราคาในปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณ700 กว่าล้านนะครับ skill boost ของเขาก็เป็นในเรื่องของฝีเท้าครับจากเรอัลมาดริดนั่นเองครับเท้าที่คือ 54 ครับ พลังงานอยู่ที่ 9 เต็ม 10 skill move 4 ดาวนั่นเองนะครับ มาดูในเรื่องของ stat ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ speed ดีครับโรเบโตคาร์ลอสร่างนี้ถือว่า speed ดีมากครับ การเปิดบอลโอเคเลยนะ ส่งลูกบอลส่งใกล้ส่งไกลดีครับ เปิดบอลดีครับ ในเรื่องของเกมรับเนี่ยครับ tackle ก็ถือว่าโอเคนะ 140 130 140อันเนี้ยถือว่าสูงอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าในคุณสมบัติของเขาครับก็ความสูงอยู่ที่ 168เซนติเมตรครับ work rate เป็นสูงสูงทั้งคู่นั่นเองครับ คุณสมบัติที่ให้มาคือทุ่มไกลฟรีคิกทรงพลังเลี่ยงเท้าไม่ถนัดยิงประตูจากที่ไกลนะครับดูแล้วแบบน่าใช้เหมือนกันนะครับในร่าง Titan Trophy นะครับซึ่งก็ติดอันดับ 3 ในรอบนี้ครับก็มีผู้ใช้งานอยู่ที่ 6 ทีมนั่นเองครับ อันดับ 3 ร่วมนะครับ อันดับ 3 ร่วมก็มีคนหนึ่งนะ จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ นั่นก็คือโรเบโตคาร์ลอสนั่นเองครับ <laughs> แต่ว่าเป็นร่าง 113 นะ ร่าง 113 ก็มูลค่าอยู่ที่ประมาณสัก300 กว่าล้านประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าราคาก็ลดลงมาเยอะเหมือนกันครับ จากประมาณ 600-700 สมัยก่อนนะ ตอนนี้ก็ลดลงมาเหมือนกันนะครับ skill boost ก็เป็นปฏิกิริยาครับจากเรียลมาดริดเหมือนกันนะครับ เท้าเหมือนเดิมนะครับ พลังงานเหมือนเดิม skill move เหมือนเดิมนะครับ ที่ปรับ ที่ลดลงมาแล้วก็จะเป็น stat นั่นเองครับนะก็ stat ก็ถือว่าลดลงมาตาม OVR แล้วกันนะครับ แต่ว่าถือว่า stat ก็ยังดีอยู่นะ ลดลงมาก็จริงแต่ว่า stat อะไรพวกนี้ก็ยังโอเคอยู่นะครับ คุณสมบัติเดิมนะครับก็ สูงเหมือนเดิมนะครับ work rate เหมือนเดิมครับคุณสมบัติก็เหมือนเดิมนะครับ ก็มีผู้ใช้งานอยู่ที่ 6 ทีมเหมือนกันนะครับมีทั้งคาร์ลอสแบบ พรีเมียมนะ แล้วก็คาร์ลอสแบบ standard <laughs> ซึ่งก็ติดอันดับ 3นั่นเองครับมาดูที่อันดับ 2 กันบ้างครับ อันดับ 2 นี่ก็จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ นั่นก็คือเตโอเอนองเดสนะครับ ร่าง 113นะครับ ก็เพิ่งเข้ามานะครับก็ ราคาก็ลดลงมาเรื่อยๆนะ จากประมาณสัก 700 กว่าล้านเนาะเริ่มต้นนะ <laughs> ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสักประมาณ 300 ล้านประมาณนี้ครับเตโอเอนองเดสร่างนี้นะครับ มีผู้ใช้งานอยู่ที่ 7 ทีมนั่นเองครับ มาดูในเรื่องของ stat ของเขากันบ้างครับ skill boost ของเขาก็เป็นในเรื่องของปฏิกิริยานะครับ จาก AC มิลานนั่นเองนะครับเท้าเนี่ยคือ 54ครับพลังงานดีครับ10 เต็ม 10 เนาะ skill move 4 ดาวนะครับในเรื่องของ stat ก็ไม่ต้องพูดถึงเนาะดีแน่นอนนะครับมาดูในเรื่องของการจ่ายบอลบ้างเอาจ่ายบอลรู้สึกว่าคาร์ลอสจะ จ่ายบอลดีกว่านะ แต่ว่าเปิดบอลคล้ายๆกันครับ150 คล้ายๆกันนะครับมาดูในเรื่องของเกมรับก็ ใกล้เคียงกับคาร์ลอสนะครับ ใกล้เคียงกับคาร์ลอสก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ สูง 184เซนติเมตรครับ work rate ก็เป็นเกมรุกสูงเกมรับกลางๆครับ คุณสมบัติที่ให้มามีอย่างเดียวนะครับ ก็คือเลี้ยงเร็วนั่นเองนะครับ ซึ่งร่างนี้ก็อยู่ที่อันดับ2นะอันดับ 2 มีแค่คนเดียวนี่แหละนะครับ มาถึงอันดับ 1 กันบ้างครับ อันดับ 1 นี้จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ นั่นก็คือตีโอเอนองเดสร่างนี้เลยครับ ร่าง 114 นี้เลยครับ ราคาก็เขาเรียกว่าลดลงมาให้เอื้อมถึงแล้วนะ ร่าง 500 กว่าเนี่ยราคาก็น่าจะลงได้อีกนะครับ ใครที่แบบอยากจะได้ อันดับ 1 นะครับ ในประจำรอบนี้นะครับ ก็ร่างนี้แหละครับนะ ซึ่ง มีผู้ใช้งานเนี่ยครับอยู่ที่ 42 ทีมครับพูดง่ายๆว่าใน top 100นะครับ ตัดในเรื่องของโปรออกไปนะครับ 23 ทีมนะครับ ก็อยู่ที่ 42 ทีมนะครับ ที่แบบเขาใช้นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าตัดโปรออกไปครบหรือเปล่านะ แต่ว่าพยายามตัดเท่าที่ตัดได้นะครับ ซึ่ง โปรเยอะจริงๆนะ ซึ่งเตโอร่างนี้ครับ ร่าง 114 เนี่ยครับ skill boost ก็เป็นปฏิกิริยาครับจาก AC มิลานนะครับเท้าที่คือ 54 พลังงาน 10 เต็ม 10 ครับ ในเรื่องของ stat นะ รู้สึกว่าจะสูงกว่าร่าง 113 อยู่เนาะ speed สูงกว่าเนาะ ในเรื่องของการเปิดบอล การส่งบอลรู้สึกว่าจะสูงกว่าเยอะอยู่นะ 113 มัน สูงกว่าอยู่นะ แบบเห็นได้ชัดอยู่นะร่างนี้ ในเรื่องของการเปิดบอลก็สูงกว่านิดนึงหน่วยเดียวนะครับ เกมรับใกล้เคียงกันนะ ใกล้เคียงกันครับ เกมรับใกล้เคียงกันนะครับ คุณสมบัติก็เหมือนเดิมเนาะสูง 184เซนติเมตรนะครับแล้วก็ work rate เกมรุกสูง เกมรับกลางๆ <laughs> คุณสมบัติก็คือเลี้ยงเร็วนั่นเองนะครับ และนี่ก็คืออันดับหนึ่งของฝั่งซ้ายนะครับ แบ็คฝั่งซ้ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งขวากันบ้างนั่นเองนะครับฝั่งขวาของเรานะครับ ก็น่าจะเริ่มจาก 112 ขึ้นไปนะฮะ112 ขึ้นไปมาที่อันดับ 5 ก่อนเลยแล้วกันนั่นเองนะครับ อันดับ 5 ครับจะเป็นใครไปไม่ได้ครับ นั่นก็คือไคลวอลเกอร์ครับไคลวอลเกอร์ร่างนี้ก็ skill boost ก็จะเป็นในเรื่องของสมดุลนะครับจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองครับฐานที่คือ 5 ทั้งคู่ครับพลังงานอยู่ที่ 10 เต็ม 10 skill move 4นะครับมูลค่าณปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณสักเกือบเกือบ200 ล้านประมาณนี้ครับในเรื่องของ stat ก็ประมาณนี้เลยครับ speed ก็ 140 ประมาณนี้เนาะการจ่ายบอลนะครับการจ่ายบอลก็ส่งใกล้ส่งไกลดีนะครับ135 149ครับเปิดบอล 142 ประมาณนี้ครับก็ถือว่าโอเคนะครับคงใครว่องไวดีฮะ เกมรับก็ tackle 140 เนาะการประกบ 129 นะครับ สูง 183เซนติเมตรครับ work rate ก็สูงสูงทั้งคู่ครับ คุณสมบัติที่ให้มามีทุ่มลูกไกลมีเลี้ยงเร็วนั่นเองครับ ซึ่งไคลวอลเกอร์ร่างนี้ครับ อันดับ 5 เนี่ย มีผู้ใช้งานอยู่ที่ 6 ทีมเลยนั่นเองนะครับ อันดับ 4 ครับ อันดับ 4 จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ นั่นก็คือ นี่แหละครับ เจเรมี่ฟิมปรองนะครับ skill boost ของฟิมปองก็เป็นในเรื่องของฝีเท้าครับ จาก เลเวอร์คูเซนนั่นเองนะครับ เท้าที่คือ35 ครับ พลังงานอยู่ที่ 9 เต็ม 10 skill move 3 ดาวนั่นเองครับ ก็ ถ้าใครที่รับในเรื่องของ skill move ได้ พี่ว่าร่างนี้ก็เป็นตัวที่แบบ speed ดีตัวหนึ่งนะครับ speed ถือว่าเยอะมากครับ speed ต้น 158 speed ปลาย 150 นั่นเองครับ การส่งบอลก็นี่ครับ 139 133 ประมาณนี้ครับ เปิดบอลดีครับ 154 นะ ถ้าเข้าฝั่งขวานี่น่าจะเปิดบอลแม่นยำนั่นเองนะครับนะในเรื่องของ ความคล่องแคล่วว่องไวสูงนะครับเนี่ยสูงมากเลยนะครับเนี่ยไปกับบอลดีครับในเรื่องของเกมรับก็ประมาณนี้ครับ140 133 ประมาณนี้นะครับ คุณสมบัติก็สูง 171เซนติเมตรครับ เกมรุกสูง เกมรับกลางๆครับ คุณสมบัติที่ให้มาคือเหนือชั้นแล้วก็เลี้ยงเร็วนะครับสำหรับฟิมปองนะครับร่างนี้อันดับ 4 เนาะ มีผู้ใช้งานอยู่ที่ 7 ทีมเลยนั่นเองนะครับ อ๋อลืมบอกไปนะครับ อันดับ 5 มีอันดับ 5 ร่วมนะ ลืมบอกไปนะครับ อันดับ 5 ร่วมนะ มีซามบอต้าด้วยนะ อันดับ 5 ที่เป็น ไควอลเกอร์นี่ครับลืมลืมลืมครับ กลับมาอีกทีนึงฮะก็ซามบอต้านะครับ skill boost ก็เป็นในเรื่องของฝีเท้านะครับนะจากจูเวนตุสนั่นเองครับ เท้าที่คือ 5 ทั้งคู่พลังงาน 9 เต็ม 10 skill move 4 ดาวนะครับ ในเรื่องของ stat ก็ถือว่าโอเคนะครับเนี่ย speed ก็อาจจะ drop กว่าไควอลเกอร์เล็กเล็กน้อยๆนะครับนะก็เปิดบอลดีครับนะจ่ายบอลดีนะส่งใกล้ส่งไกลดีมากครับ เปิดบอลดีมากๆครับ153เกมรับนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ ถือว่าสูงเลยครับ145เนี่ยครับถือว่าสูงเลยนะครับ ที่สำคัญก็คือ ในเรื่องเนี่ยครับมีเน้น tackle นะครับเนี่ยของซามบอต้าก็คือเป็นแบบ เป็นแบ็คที่แบบเกมรับเด่นนะครับ Work rate ก็สูงกลางนะครับเกมรุกสูงเกมรับกลางๆครับสูง 181เซนติเมตรอันนี้คืออันดับ 5 นะครับ อันดับ 5 ก็มีผู้ใช้งานอยู่ที่ 6 ทีมครับ ร่วมกับคายวอลเกอร์นั่นเองนะครับ มาที่อันดับ 3 กันบ้างครับ อันดับ 3 นี่ก็เป็นร่างใหม่เลยนะครับ นั่นก็คือจาเวียซาเนติครับ ซาเนติร่างนี้ครับจากอินเตอร์นั่นเองครับก็เป็นผู้บริหารอยู่นะฮะก็จะ เขาเรียกว่ามีในเรื่องของการเฉ่งลูกากูเนาะ <laughs> ปกติเป็นคนไม่ค่อยพูดนะใช่ไหม ทีนี้แบบลูกากูก็แบบทำเส้นนะครับ ก็แบบนะก็แบบ ได้เรื่องเลยนะจากที่ไม่ค่อยพูดนะครับ ก็แบบ เฉ่งเลยนะ <laughs> อ่ะในเรื่องของ skill boost นะครับก็จะเป็นสมดุลนะครับเท้าเนี่ยคือ 4 5 พลังงาน 10 เต็ม 10 skill move 4 ดาวนะครับในเรื่องของ speed นะครับก็ถือว่าน่าอยู่นะ 144 139 ครับการเปิดบอลการส่งบอลแล้วกันครับ ส่งไกลดี ส่งไกลดีมากครับเนี่ยครับ157 นะครับ vision โอเค การเปิดบอลนี่ถือว่าสูงมากนะครับ 161 นะครับเนี่ยนะใครที่ชอบเน้นใช้แบ็คเปิดบอลครับพี่ว่าซานิตินี่เป็นตัวที่ตอบโจทย์ตัวหนึ่งนะครับ การไปกับบอลถือว่าโอเคนะครับเนี่ยครับบอลก็ถือว่าโอเคอยู่ครับในเรื่องของเกมรับก็ไม่ได้แย่นะครับถือว่าเป็นเกมรับที่แบบ สูงมากนะเนี่ย tackle แบบยืน 147 การประกบ 144 แล้วก็การ slide tackle ครับ 143 ครับ สูง 178เซนติเมตรครับ เกมรุกเกมรับสูงทั้งคู่ครับ คุณสมบัติคือความเป็นผู้นำเล่นเพื่อทีมนั่นเองครับ ซึ่ง สถิตินะครับอันดับ 3 เนี่ยมีผู้ใช้งานอยู่ที่ 12 ทีมเลยนั่นเองนะครับ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย มาที่อันดับ 2 กันบ้างครับ นั่นก็คือคาร์ลอสอัลเบโตนั่นเองครับสำหรับคาร์ลอสอัลเบโตนะครับมีผู้ใช้งานอยู่ที่ 15 ทีมนั่นเองครับ skill ของเขาก็เป็นในเรื่องของสมดุลนะครับ จากบราซิลนะครับเท้าที่คือ 4-5 พลังงานอยู่ที่ 10 เต็ม 10 skill move 4 ดาวนะครับในเรื่องของ speed ก็ถือว่าสูงกว่าซานตินิดหน่อยนะครับ สูงกว่านิดหน่อยนะครับในเรื่องของการจ่ายบอลก็144 135 เปิดบอล 148 นั่นเองครับ ในเรื่องของเกมรับกันบ้างครับ เกมรับก็การประกบ 140 tackle 144 นะครับ การสไลด์ก็ 139 ครับ สูง 180 เซนติเมตรครับ work rate ก็เป็นเกมรุกสูงเกมรับกลางๆนะครับ คุณสมบัติก็คือเลี่ยงเท้าไม่ถนัดแล้วก็เหนือชั้นนั่นเองครับ ก็ตามที่บอกไปเนาะ มีผู้ใช้งานอยู่ที่ 15 ทีมเลยนั่นเองนะครับ และอันดับหนึ่งประจำรอบนี้นะครับ จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ นั่นก็คืออันดับ 4 ของแบ็กซ้ายนั่นเองครับ เขาก็คือคาฟูคนนี้นี่เองอ่ะคาฟูร่างนี้นะครับ อันดับ 1 ของเราประจำ EP นี้นะครับ มีผู้ใช้งานใน แบ็คขวานะครับอยู่ที่ 31 นะ ถ้ารวมกับแบ็คซ้ายด้วยนี่ก็จะเป็นที่อีก 4 ก็จะเป็น 35 เลยครับ พูดง่ายว่า top 100เนี่ยใช้คาฟูอยู่ที่ 35%ครับ แบ่งไปที่ แบ็คขวา 31%แล้วก็ แบ็คซ้ายไปที่ 4%นั่นเองครับสำหรับ คาฟูนะครับร่างนี้นะครับก็ skill boost ก็จะเป็นในเรื่องของฝีเท้าครับจาก AC มิลานนะครับเท้าที่ถนัดคือ 4-5 ครับสมัยก่อนนี่ต้องบอกเลยนะว่า ลีกจากอิตาลีนะแบบชื่อเสียงโด่งดังจริงๆนะแบบดังมากๆแล้วแบบเข้ารอบ ยูฟ่าแบบบ่อยมากๆนะตอนที่ยังเด็กๆเนี่ยครับดังนั้นเนี่ย AC มิลานจูเวนตุสอินเตอร์มิลานอะไรพวกนี้แบบคือแบบนักเตะแบบโหดร้ายมากๆเลยนะครับนะซึ่งเนี่ยทำให้แบบสมัยเนี้ยเขาเป็นไอคอนแบบ จากสโมสรเนี้ยค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองนะครับฐานเนี่ยคือ 4-5 พลังงานอยู่ที่ 9 เต็ม 10 skill move 4 ดาวนะครับ มาดูในเรื่องของ stat กันบ้างครับ speed นะครับอยู่ที่ 146 ครับ speed ปลาย 137 นะครับการส่งบอลนะครับส่งใกล้ส่งไกลถือว่าโอเคนะครับ140 ขึ้นไปก็ถือว่าโอเคนะครับในเรื่องของการเปิดบอล 151 นั่นเองนะครับ ในเรื่องของเกมรับการประกบนะครับ 135 tackle แบบยืนนะครับ 139 แล้วก็การ slide tackle 134 นะครับสูง 176 เซนติเมตรครับเกมรุกสูงเกมรับกลางๆครับคุณสมบัติที่ให้มาคือยิงไซก้อยนั่นเองครับนะซึ่งคาฟูก็ได้รับคะแนนเสียงนะครับเห็นชอบไปอยู่ที่ 35% เลยครับ ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่กำลังมองหานะครับไม่ว่าจะเป็นแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับก็ สามารถที่จะอิงจาก top 100ก็ได้นะครับนะ คือส่วนหนึ่งก็อาจจะแบบได้มาฟรีด้วยแหละนะครับอย่างฟิมปองอะไรเงี้ยอาจจะได้มาฟรีนะครับ หรืออีกไม่กี่วันนะครับเดี๋ยวฟิลิปลามเดี๋ยวจะมีการแจกนะซึ่งฟิลิปลามจริงๆฟิลิปลามร่างนี้นะครับมีผู้ใช้งานอยู่ที่ 3 ทีมเท่านั้นเองครับฟิลิปลามดาวนะครับเนี่ย Retro Star เนี่ยมีผู้ใช้งานแค่ 3 ด้วยความที่แบบมันยังไม่แจกฟรีไงถ้าแจกฟรีนะครับพี่ว่าคนน่ะจะใช้ฟิลิปลามร่างนี้เยอะขึ้นนะครับนะก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ใน EP หน้านะครับเชื่อว่าฟิลิปลามเนี่ยน่าจะเข้ามาติด1ใน 5 แน่นอนนะครับแต่แค่ ทำก่อนไงมันก็เลยแบบ <laughs> ไม่ทันฟิลิปลามนั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ